呀，地光地，心心里，这天地，我
国公爷，
这是下晡的了，因为才较吹死啊！
国公爷啊！国公莫爱闹会声说啊，门声这心这真冲啊！我在乐子相相开心情意，我在乐定了古做如上，他在王秋为我受尽苦，为老登江苦王邦。他本是公主，心喜阳贵，他堂飘嘞长霜。他叫我的命情似海，再造生当可光王。行业屁股年轻苦富贵，他不是不东不头不正不逆，拜会下的在我用你身上啊啊！哇！为难所登相光本，又可会家为西方啊！
切不欢喜流浪，
小
相
家己
心相长，
该是
该是好望我归当地，天无我高我流氓。
海可古，沙可帮，这是做戏不去高空。
小铁石，四高临头，也老夫相恨。
头可短，志可芳，如今一死不可招空。
可这界大断之好，好吧，来啊，先将王爷行，一刀一刀，
ทางเสนาธิการใหญ่เอียซูเนี่ย
我来。
ก็ยังไม่ยอมนะบอกว่าถ้าไม่แต่งงานกับลูกสาวเขาคือตายสถานเดียว
手破下心头。
เสนาธิการใหญ่เยซู จะให้เขาฆ่าตัวตายเขาก็ยอมเพราะบอกว่า ถ้าเขา ทรยศต่อรักของเจ้าหญิงต่างองค์ชิวที่ให้สัญญาไว้เนี่ย เขาก็จะตายด้วยกระจกครึ่งท่อนอันนี้ โดยการเอากระจกนี้ ตัดเส้นเลือดที่มือ และให้เลือดไหลจนหมดตัว เขายอมตาย จะไม่ยอมทรยศต่อ รัก ที่ให้ไว้กับภรรยา
金色离去相行光。
เพราะกระจกนี่เป็นสัญญาลักษณ์ที่จากกันตอนนั้นนะครับ เจ้าหญิงต่างวงชิวทุบกระจกเป็นสองท่อนเขาเก็บเอาไว้ท่อนหนึ่งเจ้าหญิงต่างวงชิวเก็บเอาไว้ท่อนหนึ่ง
我我
ระหว่างนั้นเขาจะใช้กระจกตัด เส้นเลือดที่แขนนะ
国公爷，还莫将一刀一刀散他个经验万吧。
王。
国公，创世快刀斩乱麻，从速行事。
起来。
哦，小妹来了，
เป็นเวลาเดียวกันกับที่
将多。
แม่บุญธรรมของเจ้าหญิงต่างองชิวได้พาเจ้าหญิงต่างองชิวมาดูเหตุการณ์พอดีนะครับ จำได้ ถึงจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเหลียงเชียง แต่นางก็จำ สามีของนางได้นะครับนางพอเห็นว่า ชื่อเต็กงังเนี่ย ใช้กระจกนี่ตัดเส้นเลือดนะ นะครับก็มา ถึงพอดีมาช่วย ชื่อเต็กงังสามีของนางโดยบอกกับชื่อเต็กงังสามีว่า ไม่ต้องฆ่าตัวตาย ให้ชื่อเต็กงังเนี่ยแต่งงานกับ ลูกสาวของเสนาธิการใหญ่เอียซูเขายอม ขอให้ชื่อเต็กงังรอดตายเขาเสียใจก็ไม่เป็นไร เขายอมสละได้นะครับ
ซิวกุกอยู่ซีมเหี่ยหูวังเชียว สวยสวยหูมึงเมียคุณเมียงเยียงต่อนางชิงหูเก่งสีเสียหัวไปซกสี เตี้ยเตี้ย เตี้ยเตี้ยเต้ากุ้งอยู่เซ็งนางเจอมุยเซ็งเฮียหวยอยู่เตี้ยหู สวยสื่อเลี้ยงอี 呀！
两玻璃，我来红摆，我想嫁的呀。两死呀！无比呀，拍死王了，用我心机呀。奈何色意，王阳一多记，这是为。
ชื่อเต็กงังได้บอกกับเจ้าหญิงตังวงชิวภรรยาของเขาว่าที่เขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเหลียงเชียงไม่ใช่ว่าเขาจะทรยศต่อเจ้าหญิงตังวงชิวเป็นเพราะว่าเขาใช้ชื่อชื่อเต็กงังเนี่ยมีคนปองร้ายจะเอาชีวิตเขา เขาจึงต้องเปลี่ยนชื่อ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ จึงเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้นะครับ เจ้าหญิงตังวงชิวก็เข้าใจนะครับ และขอให้ชื่อเต็กงังนะได้แต่งงานกับทางลูกสาวของเสนาธิการใหญ่เอียซู เพื่อให้ชื่อเต็กงังมีชีวิตรอด นะครับ เขายอมเสียใจ แต่ไม่ให้ชื่อเต็กงังต้องตายนะครับ ทีนี้ทางฮ่องเต้แห่งหัวเมืองต้าสุยเนี่ย รู้ข่าวนะครับว่า เฉลยศึกสองคนเนี่ย นะครับ เป็น หญิงชายที่รักแท้ รักจริง คำมั่นสัญญา ที่ให้ไว้ ซึ่งกันและกัน ทำให้ ผัวเมียคู่เนี้ยที่เป็นเฉลยศึกเนี่ยรอดตายเพราะว่าฮ่องเต้แห่งหัวเมืองต้าสุย เห็น ในความซื่อสัตย์ของเฉลยศึกสองคนนี้ ก็เลย
有强，来呀，
ให้
阿弟就
พ้นโทษนะจากการถูกประหาร แต่ให้ฆ่าเฉลยศึกที่ชื่อขุนนางคงหวม และ ขุนศึกโอบุงสุ
后毛装了。
ชื่อเต็กงังรอดตายเพราะความ ซื่อสัตย์ ต่อ
将赛
ผู้เป็นภรรยา
来呀，文武将兵跟菜，公告其名，为两队。
สัญญารักที่มั่นคง ทำให้ชื่อเต็กงัง รอดตายในครั้งนี้ และฮ่องเต้แห่งเมืองต้าสุยก็ สั่งให้เสนาธิการใหญ่เอียสูเนี่ยจัดพิธีแต่งงานให้กับ คู่สมรส เฉลยศึกทั้งสองให้ยิ่งใหญ่ เพื่อให้เป็นเกียรติ แก่ เฉลยศึกชื่อเต็กงังกับเจ้าหญิงตั่งอวงชิว นะครับ ที่ซื่อสัตย์ในสัญญารักของคนทั้งสอง นะครับจบสมบูรณ์นะครับสำหรับคืนนี้ ให้โชคดีทุกๆท่านครับ